สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ครับ วันนี้ครูติ่งสอนเลขจะมาสอนใบงานที่ หนึ่งจุดสี่จุดหก วันนี้มาแบบใหม่นะ เพราะว่า ให้ขึ้นอยู่กับลักษณะงานนะครับ ใบงานที่ หนึ่งจุดสี่จุดหก เรื่องการนับทีละสองทีละห้าครับ คำชี้แจงนะครับนักเรียนอ่านให้ชัดเจนปฏิบัติกิจกรรมตามที่กำหนดให้ต่อไปนี้ หนึ่งป สอง หัดอ่านนะครับ ถ้าถ้ายังไม่คล่องก็ค่อยสะกดไป หนึ่ง โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง สำหรับใบงานนี้เราจะนับทีละสองทีละห้านะครับการนับก็จะมีการนับเพิ่มขึ้นหรือว่านับลดลงก็ได้ แล้วแต่ ข้อไหนนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ สี่ร้อยห้าสิบหก กลายมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นักเรียนบอกครูได้ไหมว่าจาก สี่ร้อยห้าสิบหก กลายมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นครับ แน่นอนครับ ก็จะเป็นการลดลงนะครับลดลงคราวนี้เราจะโยงไปตรงไหนดีนะ ช่องแรกอันนี้ นับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตัดทิ้งไปเลยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นการลดลง อันนี้เป็นเทคนิคการทำงานนะครับอะไรที่ไม่ใช่เราก็ตัดทิ้งก่อน ข้อนี้นะครับลดลง แต่ตรงนี้เขาบอกเพิ่มขึ้นเพราะงั้นเราไม่ไม่ต้องโยงตรงนี้ อันนี้เพิ่มขึ้นเหมือนกันก็ไม่ต้องสนใจมันเรามาสนใจสองอันนี้นะครับว่าลดลงแต่ทีนี้จะลดลงทีละสองหรือลดลงทีละห้าเราก็ไปดูนะครับ สี่ร้อยห้าสิบหกกลายมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ลดลงเท่าไหร่ นักเรียนก็ดูนะครับ เอาอยู่อยู่ในใจ สี่ร้อยห้าสิบหก ครับ เอาอยู่ในใจ สี่ร้อยห้าสิบหก เริ่มนับถอยหลังนะครับ ลดลงก็คือนับถอยหลัง สี่ร้อยห้าสิบหก ในใจ ลดลงหนึ่งก็เหลือ สี่ร้อยห้าสิบห้า ลดลงอีกหนึ่งเหลือ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ลดลงอีกหนึ่ง เหลือ สี่ร้อยห้าสิบสาม ลดลงหนึ่งเหลือ สี่ร้อยห้าสิบสอง ลดลงอีกหนึ่ง เหลือ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เหลือ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เท่ากับตัวนี้เลยเห็นไหมครับ ดูซิดูมือคุณซิว่าลดลงเท่าไหร่ครับ ลดลงเท่าไหร่ลดลงห้านะครับดูที่ลดลงห้าอยู่ตรงไหนนะนับลดทีละห้า นับลดทีละสองอันนี้นับลดลงทีละห้าอ้าวตรงกันเลยลดลงทีละห้า เพราะงั้นนักเรียนก็ไม้บรรทัดมาขีดเส้นสวยแต่ว่าครูนี่ไม่ขีดได้ตรงนะครับเพราะว่าใช้ของนักเรียนก็ไม่เอาไม่ต้องเอาตามตัวอย่าง นักเรียนมีไม้บรรทัดก็ขีดให้สวยนะครับอ่าไปดูข้อสองครับ สองร้อยห้าสิบสามครับสองร้อยห้าสิบสาม กลายมาเป็นสองร้อยห้าสิบแปดนักเรียนบอกครูซิว่าเอามามาฝึกอ่านจำนวนกันก่อนนะป สองต้องอ่านเป็นละ สองร้อยห้าสิบสาม สองร้อยห้าสิบแปด สองร้อยหกสิบสามช่วยกันอ่านครับ สองร้อยหกสิบแปดครับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม สองร้อยเจ็ดสิบแปด ฝึกอ่านจำนวนนะครับคราวนี้เรามาดูว่ามันจะเป็นการนับนับลดหรือนับเพิ่ม สองร้อยห้าสิบสามกลายมาเป็นสองร้อยห้าสิบแปดครับ เพิ่มหรือลดครับ แน่นอนครับเพิ่มครับทีนี้เราก็มาดูว่าเพิ่ม ทีละเท่าไหร่ เอาสองร้อยห้าสิบสามไม่ได้ใจครับนักเรียน เอาสองร้อยห้าสิบสามไม่ได้ใจครับ โอเคเพิ่มนะสองร้อยห้าสิบสามนะสองร้อยห้าสิบสี่ สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบเจ็ดโอ้โหฝึกหน่อยฝึกนิ้วหน่อยสองร้อยห้าสิบแปด เท่าไหร่ครับได้เท่าเท่ากับนี้พอดีเลย นะครับ เท่ากับตรงนี้พอดีเลย ดูมือดูนิ้วครู เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เพิ่มขึ้นทีละห้านะครับทีละห้าเราไปดูครับ เพิ่มทีละสองนับเพิ่มทีละห้าอ่าตรงนี้เลยนักเรียนก็โยงให้สวยงาม นะครับแค่นี้เองครับสำหรับในข้อที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อครับใน หัวข้อที่สอง เขียนจำนวนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ฝึกอ่านป สองแล้วครับฝึกอ่าน ข้อหนึ่ง นับเพิ่มทีละสอง นับเพิ่มทีละสองครับ มีจำนวนที่เขากำหนดมาให้นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ จำนวนจำนวนที่สอง สี่ร้อยเจ็ดสิบหกนับเพิ่มนะครับนับเพิ่ม จำนวนที่สามเราต้องหาเองนะครับ เอาสี่ร้อยเจ็ดสิบหกไว้ในใจแล้วนับเพิ่มสองครับสี่ร้อยเจ็ดสิบหกและสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ เพิ่มสองแล้วเห็นไหมดูนิ้วคุณนะครับ สี่ร้อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืมแล้วสี่ร้อย เจ็ดสิบ แปดนักเรียนเขียนที่สวยนะครับอย่าทำตามครูนะเพราะว่าครูใช้เมาส์เขียนก็เลย มีลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะปรับปรุงไปเรื่อยๆ อ่าโอเคจำนวนที่สามได้แล้ว ถูกไปหาจำนวนที่สี่ เอาสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดไว้ในใจครับนับเพิ่มทีละสองครับสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สี่ร้อยแปดสิบครับ ใส่ไปสี่ร้อยแป ดสิบโอเค ก็ถูก หาจำนวนต่อไปครับสี่ร้อยแปดสิบไว้ในใจ สี่ร้อยแปดสิบละสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สี่ร้อยแปดสิบสองครับ สี่ร้อย แปดสิบสอง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนจนหมด ในแต่ละข้อนะครับ คราวนี้เราไปดูอันนี้ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างพอที่เหลือนักเรียนไปฝึกเอานะครับ คราวนี้นักเรียนดู นับลดทีละสอง ไปดูนับลดมั่งครับจำนวนแรกครับแปดร้อยแปดสิบแปด จำนวนที่สองแปดร้อยแปดสิบหก จำนวนที่สามนักเรียนต้องหานะครับอันนี้นับลดนะครับนับลดทีละสอง เอาแปดร้อยแปดสิบหกไว้ในใจนับลดก็คือนับถอยหลังนั่นเอง แปดร้อยแปดสิบหกไว้ในใจครับ เริ่มครับนับนับลดหนึ่ง ก็เหลือแปดร้อย แปดสิบห้านับลดอีกหนึ่ง ก็คือแปดร้อยแปดสิบสี่ครับใส่ไป แปดร้อย แปดสิบสี่ เขียนให้สวยนะอย่าทำตามครูนะ ถูก เอาแปดร้อยแปดสิบสี่ไว้ในใจครับหาจำนวนต่อไปครับนับลดทีละสองแปดร้อยแปดสิบสี่และ แปดร้อยแปดสิบสามมีสมาธินะครับ ลดอีกหนึ่งครับแปดร้อยแปดสิบสอง แปดร้อย แปดสิบสองครับโอเค ดูแล้วเอาแปดร้อยแปดสิบสองไว้ในใจ ทำเลยครับกำลังเก่งแปดร้อยแปดสิบสองไว้ในใจนับลดทีละสองครับ แปดร้อยแปดสิบสองนับลดหนึ่งเหลือแปดร้อยแปดสิบเอ็ดนับลดอีกหนึ่งเหลือแปดร้อยแปดสิบครับ โอเคแค่นี้ครูทำให้ดูแค่นี้นะครับนักเรียนก็ไปทำที่เหลือเองข้อสามข้อสี่ เรามาต่อกันที่ใบงานที่ หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด ครับเรื่องการนับทีละสิบทีละหนึ่งร้อย คำชี้แจง ปฏิบัติ ปฏิบัติกิจกรรมตามที่กำหนดให้ต่อไปนี้หนึ่งโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง คำสั่งจะคล้ายๆกับใบงานที่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจำนวน เราจะต้องนับเยอะขึ้น ไปดูนะครับ ข้อหนึ่งครับ เจ็ดร้อยห้าสิบหกครับ ฝึกอ่านจำนวนครับ เจ็ดร้อยหกสิบหก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เจ็ดร้อยแปดสิบหก เจ็ดร้อยเก้าสิบหก แปดร้อยหก เรามาดูครับจำนวนแรก เจ็ดร้อยห้าสิบหกกลายมาเป็นเจ็ดร้อยหกสิบหกเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงครับ แน่นอนว่าเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเท่าไหร่มันก็จะมีวิธีการคิดอยู่สองวิธีนะครับ วิธีการแรกก็คือการนับ เช่นเดิมครับเอาเจ็ดร้อยห้าสิบหกไว้ในใจครับ เพียงแต่ว่าถ้านับอาจจะต้องใช้ อาจจะต้องใช้ นิ้วเยอะขึ้นเจ็ดร้อยห้าสิบหกไว้ในใจครับ เจ็ดร้อยห้าสิบหกไว้ในใจแล้วเริ่มครับเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบแปด เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เจ็ดร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เจ็ดร้อยหกสิบสองเจ็ดร้อยหกสิบสามเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า เจ็ดร้อยหกสิบหก ได้ละได้จำนวนนั้นละ เพราะว่ามันเท่ากับจำนวนนี้ กี่นิ้วครับเพิ่มขึ้นกี่นิ้ว สิบนิ้วเพราะงั้นเป็นการนับเพิ่มทีละ สิบนะครับนับเพิ่มทีละสิบเราก็ไปดู นับเพิ่มทีละสิบนับเพิ่มทีละสิบโอเคใช่เลยคราวนี้ไม่ต้องคิดมาก โยงเรื่องไม้บรรทัดสวยๆแล้วขีดเส้นนะครับไม่ต้องโยงเหมือนครูนะครับ โอเค อ่าเรามาดูต่อ ก็ เรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ เรามาดูอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวครูขอลบก่อน ขอลบแป๊บนึง อ่าโอเคเรามาดูวิธีเมื่อกี้นี้เป็นวิธีการนับ คราวนี้เราไม่นับแล้ว เราจะใช้ เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เรามาดูครับเจ็ดร้อยห้าสิบหก กลายมาเป็นเจ็ดร้อยหกสิบหกนักเรียนดูครับ หลักหน่วยเหมือนกันครับ หลักหน่วยเหมือนกัน หลักร้อยก็เหมือนกันครับ เหมือนเดิมครับ แต่หลักที่ไม่เหมือนคือหลักสิบครับ หลักสิบหลักสิบเลขอะไร หลักสิบเลขห้า อันนี้หลักสิบเลขอะไร หลักสิบเลขหก จากห้ากลายมาเป็นหกเนี่ย จากห้ากลายเป็นหก เพิ่มขึ้นหนึ่ง นะครับจากห้ากลายเป็นหกเนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับแต่นักเรียนอย่าคิดว่ามันเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า เลขห้ากับเลขหกอยู่ในหลักสิบเลขหนึ่งตัวนี้เราก็ใส่ศูนย์ไป เพราะงั้นก็จะเพิ่มสิบนะครับ โอเคแค่นี้ นะเพราะว่าหลักที่เพิ่มคือหลักสิบ หนึ่งตัวนั้นก็คือสิบนะครับ เรามาดูต่อครับ เราใช้เทคนิคนี้เลยครับเราไม่นับนิ้วแล้วคราวนี้เราไม่นับนิ้วแล้ว นักเรียนดู ตัวนี้ครับอะไรเหมือนกัน หลักหน่วยเลขสามหลักหน่วยเลขสามเหมือนกันหลักหน่วยเลขสามเหมือนกัน เลขสามอีกแล้ว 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 เลขสามเหมือนกันเลยอะไรเหมือนกันอีก หลักสิบครับ หลักสิบเลขหนึ่ง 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 หลักสิบเลขหนึ่งโอ้ครูเขียนไม่ค่อยตรงนะ หลักสิบเลขหนึ่งเหมือนกัน หลักสิบเลขหนึ่งเหมือนกัน คราวนี้เราไปดูหลักไหนที่เปลี่ยนไปครับ หลักอะไร หลักร้อย จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามจากสามเป็นสี่จากสี่เป็นห้าจากห้าเป็นหก จากหนึ่งเป็นสองเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ จากหนึ่งเนี่ย เป็นสองเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับเพิ่มขึ้นหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าเรากำลังพูดใน เรื่องของหลักร้อยหลักร้อยแน่นอนครับมีศูนย์สองตัวครับ เพราะฉะนั้น จะเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าไหร่ นับเพิ่มทีละหนึ่งร้อยนี่ ไม่ต้องนับโอ้โหถ้านับนิ้วหนึ่งร้อยนี่นับกัน ยืมนิ้วพ่อนิ้วแม่นิ้วพี่มานับเลยแหละไม่พอเดี๋ยวบางทีนะครับเพราะงั้นเราใช้วิธีนี้จะสะดวกกว่าอ้าวเราไปดู สำหรับ ตอนที่สองครับ เขียนจำนวนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เป็นตอนสุดท้ายและสำหรับใบงานนี้ครับ ข้อหนึ่งนับเพิ่มทีละสิบ นับเพิ่มทีละสิบนะครับเราไม่ใช้วิธีการนับนิ้วแล้วนะครับเพราะว่าการนับนิ้วเนี่ยถ้าจำนวนมากขึ้น อย่างเช่นหนึ่งร้อยนับเพิ่มหนึ่งร้อยหรือว่านับลบหนึ่งร้อยเนี่ยเราก็จะไม่สะดวกในการนับนิ้วและเราก็จะใช้วิธีดันข้างต้นที่ครูเคยสอนไปแล้ว เรามาดูเลยดีกว่านับเพิ่มทีละสิบนับเพิ่มทีละสิบนะครับ เราก็มาดู นับเพิ่มทีละสิบนะครับ แน่นอนครับ ทีละสิบจะต้องอยู่ในหลักสิบนะครับ จะต้องอยู่ในหลักสิบที่จะต้องเปลี่ยนหลักอื่นจะเหมือนเดิมนับเพิ่มทีละสิบหลักสิบ เปลี่ยน หลักอื่นอยู่เหมือนเดิม เริ่มเลย อ่ามีหลักหน่วยอยู่เหมือนเดิมหลักหน่วยอยู่เหมือนเดิมหลักหน่วยอยู่เหมือนเดิม ใส่ไปเลยครับนักเรียนเนี่ยหลักหน่วยเนี่ย หลักหน่วยอยู่เหมือนเดิม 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 อ่าง่ายด้วยไม่ต้องนับหลักอะไร หลักหน่วยอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม อ่าหลักร้อยก็ต้องอยู่เหมือนเดิมเพราะเราจะสนใจแค่หลักสิบ เลขหนึ่ง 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 โอเคไหมต่อไปหลักที่เปลี่ยนก็คือหลักสิบนะ จากสามกลายมาเป็นสี่ สี่ก็กลายเป็น ห้า ห้ากลายเป็น หก หกกลายมาเป็น หกกลายมาเป็นเจ็ด เจ็ดกลายมาเป็น แปดแปดก็กลายมาเป็น เก้าแป๊บเดียวเองครูว่าจะง่ายกว่าตอนใบงานชุดแรกอีกนะครับเนี่ย คราวนี้เรามาดูนับลดทีละสิบครับ เราไปดูนับลดทีละสิบ เดี๋ยวครูยามาครับท่าน ถ่ายรูปให้ต่อให้ให้เรียนดู ก็เนี่ยถ่ายรูปให้ดู อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับนักเรียน นับลดทีละสิบครับ นับลดทีละสิบแน่นอนครับเรากำลังจะพิจารณาพิจารณาในหลักสิบนะครับ ในหลักสิบเพราะนั้นหลักอื่นเหมือนเดิมครับ หลักหน่วยเลขแปด หลักหน่วยเลขแปด หลักหน่วยเลขแปดหลักหน่วยเลขแปด หลักหน่วยเลขแปด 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 โอเค แล้วก็หลักร้อยครับ หลักร้อยเลข เหมือนเดิมครับ เลขแปด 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 เราสนใจในหลักสิบนะครับ จากเรามาดูกันต่อเลย จากแปดเหลือเจ็ดครับ ลดลงนะครับลดลงลดลง จากแปดเหลือเจ็ดจากเจ็ดกลายมาเป็น หก หกกลายเป็น ห้าครับ ห้ากลายเป็น สี่ สี่กลายเป็น สาม สามกลายเป็นสอง ง่ายมากเลยนะครับนักเรียนลองฝึกทำดูสำหรับข้ออื่นนะครับ นับเพิ่มข้อสามนับเพิ่มทีละร้อยนักเรียนก็สนใจไปที่หลักร้อย นับลดทีละร้อยนักเรียนก็สนใจที่หลักร้อยนะครับหลักอื่นเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในใบงานหน้าครับสวัสดีครับ